ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball แชนแนลกับเกม อะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ ก็ไม่คิดว่าการอัปเดต patch 0.47 มันจะยุ่งยากขนาดนี้นะ แต่ปัญหาก็เกิดไปดูกันครับ นี่คือปัญหาที่ผมต้องอธิบายให้จบ เพื่อนๆอยากรู้ ผมต้องอธิบายให้จบภายใน 10 นาที รูปยามาโตะไม่ได้เกี่ยวนะ เอามาคั่นเวลา อัปเดตยุ่งยากอย่างแรกก็คือ เรือ แน่นอนมีคนได้รับการอัปเดตไปแล้วนะ เรือ Type 04เข้าแน่นอนนะครับนะสำหรับคนที่รอซื้อก็เตรียมเงินได้เลย 20,000 ทอง แต่ปัญหาก็คือ เรือแม่ง เป็นทองอะ 20,000 ทอง เหมือนเข้า ก็เหมือนไม่เข้าวะ อีกลำหนึ่งก็คืออิซุโมะ หรืออิซุโมะ มีดีแค่ฮอนะครับ ที่เหลือธรรมดามากเลย ไม่มี bomber นะ ฮอสี่ลำ เท่ไม่เท่ ดูตอนปล่อย เชดโด แต่อะไร เลือดแค่นี้จะไปรอดไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เข้ามากับ Battle Pass Gunlet Launcher ใหม่ที่เป็นปืนจรวดนะ แต่ต้องเล็งเองไม่มีล็อกเป้านะครับ ก็เป็นแบบ manual ก็ดูเท่มากับ Battle Pass ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวา โอ้ มาดูวิธีการยิงเป็นไง ไปดู อ๋อ ก็ใช้ได้อยู่นะ อย่างนี้ก็ใกล้ๆก็เห็นผลนะ แต่ไกลๆไม่รู้ นะครับ ถามว่ายิงแรงไหม ไปดู ใช้ได้เลยนะสำหรับเจ้า Gunlet Launcher หัวจรวด โอ้ ใช้ได้นะปะตัด เฮ้อเราก็เราไม่สุดปาต่อ สำหรับ Gunlet Launcher นะครับ ที่เป็นปืนยิงจรวดนะครับ damage ก็อยู่ประมาณ 3,200 50 อัพเต็มนะ ยิงได้ 13 กิโลไกลมาก นะครับ 4.9 วิ cooldown 27 ลูกโอ้ครบเครื่องเรื่องความแรง ถือว่าผ่านไปต่อ มาอันที่2 Swarmer อันใหม่ นะครับ ยิงใต้น้ำไม่ได้แต่แรงขึ้น นะ ต้อนรับปีใหม่ สวยเท่หล่อ แต่เสียงไม่เปลี่ยน อันนี้เฉยๆ แต่เอฟเฟกต์เปลี่ยนดีเท่หล่อ ไปหาคลิปดูเอา ผมหาคลิปไม่เจอตามนั้นนะ ไปต่อ หล่อเท่นะอันเนี้ย น่าสนใจ อันนี้ HPJ 17 30 มม ของจีน แรง หลายนัด แต่ใกล้ ใช้กิฟก้าดีกว่า แต่ถ้าปล่อยฟาร์มใช้ HPJ 17 ดีกว่า แล้วแต่คนชอบ อันนี้น่าจะเข้ากันทุกคนแล้วไปต่อ มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอ Scorpion A10 เมื่อเติมและรับเลย นะครับ 500 บาท Gunlet เวล 3 ได้รับ นะ อย่างอื่นก็ปกติ ไม่ได้เลยพิเศษ นะ แล้วก็เจ้า Happy Swarmer รับตอนเวล 24 นะครับ ส่วน A10 นะครับ เติม 250 กับปืนระเบิดเนี่ยรับฟรี A10 เติม 250 ได้รับตอนเวล 39 นะ แล้วก็อิซุโมะรับตอนเวล 40 ฟรีเหมือนเดิม ไป แล้วก็พิเศษ FL ของจีนปืนโหดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ปืนกลของเครื่องบินยิงรัวหมดเลยนะ ไม่ต้องกลับมาเติม X47B นะครับ เหมือน F35 เลย อ๋อ ลืมพูดถึงสกอร์เปียนเลย เลือด 6,760 นะ 63 ความเร็วคล่องตัว 15 16 กิโลเมตร โซน่า 1.6 เวลอัพเต็ม ลืมบอกอาชิการะ buff จรวด 4 ลูก บางคนไม่รู้ พอร์ตรอยัลวิลากราฟเลือดเพิ่ม และหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไป แล้วก็ภาพที่คุณเห็นอนาคตกำลังจะเข้ามา โดยที่ผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรต่างๆรอให้มันเข้ามาก่อน สุดท้าย อู่ต่อเรือ ที่เราเห็นเมื่อตอนนั้น เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับ ก็ขอให้รอลุ้นปีใหม่อีกทีนึงว่า อาวุธต่างๆ เรือต่างๆ รถถัง หรือว่าเครื่องบินซูนะครับ ของรัสเซียที่กำลังเข้า หรือว่าจีนที่กำลังเข้า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ขอให้ทุกคนรับชมคลิปนี้อย่างเพลิดเพลิน อัปเดต 0.47 มีประมาณนี้ เพิ่มเติมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย โชคดี เจอปืน